นี่ ไฟไม่มาฝรั่งร้อน อาบน้ำ กลาง นี่โอ้ย อาบน้ำกลางสายฝนมาถ่ายไม่ทัน จะเสร็จแล้วเพิ่งจะหันหน้ามาวิลเลียม วิลเลียม Wave for me Wave for me <laughs> โอเคนะคะ อาบน้ำจาก ตุ่ม นี่อาบน้ำจากตุ่มนะคะเนี่ย ไม่อยากถ่ายข้างบนเพราะแกไม่ใส่เสื้อผ้า ตักน้ำจากตุ่มจ้วงจากตุ่ม ไฟไม่มาน้ำไม่ไหลนะคะอาบน้ำกลางแจ้ง มิสเตอร์วิลเลียม ร้อนใหญ่ฝรั่งร้อน อาบน้ำกลางแจ้งเฉย เดินไปแล้ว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  เดินไปแล้ว ขึ้นมาแล้ว